ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ພໍ່ບ້ານເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາເຕົ້າມາລວມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຄືພໍ່ບ້ານໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ. ນີ້ກໍຮອງພໍ່ບ້ານ ພໍ່ໃຫຍ່ບ້ານນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິມີອີຫຍັງເນາະ ວ່າແນວໃດນາຍບ້ານ?
ນີ້ກໍເຮົາຢາກມາເວົ້ານຳ ມີຈັກບັນຫາທີໜຶ່ງ ຫາທີສອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍນັບຖື
ກ່ອນອື່ນໝົດກໍກາບສະບายດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມແດ່ເນາະ ເພິ່ນວ່າ.
ອັນນັ້ນ ທາງອັນນັ້ນ ລູກນ້ອງບ້ານ ແລ້ວກະຮອງບ້ານເນາະ. ນັບຖືຮັກແພງ ມາປະຊຸມມື້ນີ້ວ່າເນາະ ມີສອງຈຸດປະສົງ.
ຈຸດປະສົງເທື່ອທຳອິດກໍວ່າຈັ່ງໃດ?
ປະສົງທີໜຶ່ງເນາະ. ວຽກງານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສະເໜີມາໂຕນີ້ນີ້ ຄືວ່າມີສາມຄົນເຮົາເນາະ. ທີ່ອ້າຍວ່າແນວໃດ ວຽກງານໂຕນີ້ກໍທາງນາຍຈ້າງເພິ່ນກໍວ່າມາວ່າ ຢາກໃຫ້ເຮົານີ້ເຮັດໂຕນັ້ນກ່ອນ ເຮັດຖົມດິນ. ແຕ່ທີ່ອ້າຍນີ້ຊິເຮັດນຳເຮົາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຢາກເຮັດ ເພິ່ນກໍວ່າຢາກໃຫ້ເຮັດໂຕນັ້ນກ່ອນ. ເປັນແນວນັ້ນນະ ເວົ້າມື້ນີ້.
ເຈົ້າເວົ້າກ່ອນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໃຫ້ຄຳອັນນັ້ນເພີ່ມເຕີມແນະນຳ. ຄຳຄິດຄຳເຫັນ ໃຫ້ນາຍບ້ານເວົ້າກ່ອນ.
ຫາທີສອງນີ້ ເຮົາກໍຢາກເວົ້າກັນວ່າ ຄັນວ່າຊິເຮັດກໍເຮົາຢາກລົງມືເລີຍໂຕນີ້ ເພາະວ່າມັນກະໝູ່ວ່າມື້ອື່ນມື້ຮືມັນກໍຢາກໄດ້ດິນມາໄດ້ ນັ້ນລົງເລີຍ. ມີສ່ຳນັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄດ້ມີບັນຫາສະເໜີມາ.
ຜ່ານ
ນີ້ແຫຼະ ມັນຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ນີ້ເຮົາກໍເຮັດມັນເປັນຂັ້ນຕອນໄປ ຫຼືວ່າຊິແບ່ງກັນເຮັດບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນກໍໄດ້. ຂ້ອຍກຳມະກອນນີ້
ຢຸດ
ສາມຄົນນີ້
ນີ້ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້າອີກ. ຂ້ອຍໃນຖານະ ຂ້ອຍຢາກຖາມຮອງນາຍບ້ານເນາະ ຂ້ອຍລູກບ້ານ.
ຖາມຂ້ອຍກໍໃຫ້ໄດ້ຄຳຕອບ. ສ່ວນທີ່ພວກເຈົ້າຮັບມື້ວານນີ້
ເຂົ້າໃຈ
ຂ້ອຍເຮັດນຳສ່ຳໃດ ຂ້ອຍບໍ່ແລ້ວກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າຮອດເວລາຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍໄດ້ໄປ ຂ້ອຍຢາກຊີ້ແຈງກັບອ້າຍນ້ອງວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ບັນຫາແນວນີ້ ເອົາສົມມຸດປຶບເນາະ ລຸງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເອົາ ຮອງນາຍບ້ານຊິໄດ້ເຮັດນຳພວກຂ້ອຍຕໍ່ບໍ່ ຕົວຂັ້ນຕອນຕົວທີສອງເນາະ ຂັ້ນຕອນທີໜຶ່ງຊິວ່າແລ້ວ ໂຕນີ້ສົມມຸດວ່າຈົບບັນຫາໂຕນີ້ແລ້ວ ຊິເດີນດຳເນີນການນຳພວກຂ້ອຍບໍ່ ໃນກະລາງກະລຸມອັນນັ້ນນີ້
ງານເຮັດຊ້ຳນີ້ໄປແລ້ວວ່າມັນແລ້ວ.
ทันได้ไปหมดเดือนนี่นะ
ถ้าเมื่อเดือนนี้มันบ่แม่นซ้ำได้ไปแล้วเลย
หมดเดือนบ่แม่นเดือนวันที่ใดหมดอันนี้เดือน มันยัง10ปลายมื้อบ่ถึง10ปลายมื้อซ้ำ8-9มื้อ
8-9 มื้อนี่ 8-9 มื้อนี่เฮาสิเก็บตัวนี้ แนวใดเอ้า
ข้อยนี่อยากเว้าจั่งซี้ถ้าว่าสิบ่ให้เฮ็ดตัวนั้น มีแต่ว่าเรา หาเหลี่ยมหาลายปะมื้อนั้น แล้วก็ให้พวกผู้หญิงมาเซาะคลองก่อน เอาเทดินก่อนเขาจะก่อพาซาวมันจึงสิอยู่ บ่เฮ็ดคือเราเฮ็ดผ่านมา มันบ่อยู่
เท่านั้นเนาะ
อืม
ก็บ่นั้นแหละก็พวกเจ้าก็ดำเนินไปประตูน่ะ ก็ได้คือกันถ้าเช้าพวกข้อยเฮ็ดช่วยกันคือมื้อนั้นก็ใคร
เออเอาแนวนั้นบ่เออแม่นก็ได้
แนวนั้น ก็ได้
ก็ได้แม่นก็ดีคือกัน
แต่ว่าในความคิดความเห็นหั้นข้อยเฮ็ดฮอดไสก็สุดแล้วแต่อ้ายน้องว่าโอ๊ยให้เลาเท่านี้แหละสุดแล้วแต่
เออ
ข้อยเฮ็ดส่ำข้อย
คันว่าได้เฮ็ดบ่ว่าปัญหาเออ
คันว่าได้เฮ็ด หั้นนะ
หากในใจนี่ คันว่าจบงานจุมนี้แม่นไปแม่นบ่
ไปแหละ
ในใจหั้นนะเออ
อยากเมือท่า บ่ได้ปลูกบ่ได้ มีความหวังในปีต่อไปหั้นนะ
เออ
ง่าย คันเราบ่มีตัวนั้นก็หนี้สินภาระเราก็หลาย
เออ
โอ้อันนี้ก็ เป็นหมู่ว่าคือเฮา เพราะว่าหน้าทางนี่คันว่าหมู่ถมสมมุติว่าหมู่บ่ทันสมมุติว่าเจ้าเมือก่อน หมู่อยากบ่มน้ำบ่มในมันบ่ทันกับเฮา หรือว่าเจ้าเมือพุ่นแล้วบัดมันได้แล้วเนื้อที่เฮาได้แล้ว
หมู่อยาก
โทรมาดำมื้อสองมื้อมาเท
ได้ได้ได้
ได้ เนาะ
บ่ปัญหา
ตัวนี้ป้าหมู่เฮ็ด
หากแต่ว่าบ่ได้ก็บ่เป็นไร ผู้ใดจะว่าแนวนั้น ในเมื่อว่าแหะคนข้อยไปหันไปนี่จะอยากได้กะทันหันในเมื่อข้อยต้องการอยากเทเจ้าผัดบ่ได้
มีแต่ว่าให้
ถ้าสมมุติว่าเขาโทรล่วงหน้าว่าเจ้ามื้อนี้บ่ได้แล้วค่าแล้วมื้ออื่นมื้อ
เออ เออสมมุติว่าเจ้าว่าบ่ได้ก็ว่าบ่ได้ บ่แม่นว่าเร่งรัดได
จบได้
ข้
บ่แม่นว่าเรื่อง
เออ
อยไปนี่ข้อยก็ต้อง เกือบคุมื้อแหละก็สิโทรเช็ก หาพวกเจ้าสมมุติว่าข้อยได้ไป
เออบ่แม่นสิว่าเออแนวใดก็ให้เจ้ามาเด้อลุงเอ้ยบ่ได้เด้ก็บ่ว่าเนาะ
เพราะว่า เราก็อยากรู้สถานการณ์ล่วงหน้าเนาะสมมุติพวกเจ้าโทรไปปุ๊บนี่ปูนหมู่มาแล้วเดะนี่ เหล็กหมู่มาแล้วมันข้อยตากบ่ทันแห้งนี่ข้อยปะมันบ่เป็นได
บ่ให้เจ้าเว้าว่าบ่ได้แล้วเมื่อบ่ได้มันค่าแล้ว
แต่ว่าเขาโทรเช็คเจ้าว่าเจ้าว่ามื้อใดจะพร้อมแล้วมา
ก็ว่าอันนั้น อืม
รอท่า
มีแต่ว่าข้อย
อันนี้คงมันเป็นปัญหาของขึ้นกับหมู่บ่ขึ้นขึ้นกับเฮาบ่ขึ้นบ่ได้จะว่าแนวนั้น
ขึ้น
หมู่ก็อยากให้มันหนาแน่นนั่นแหละเฮาก็อยากถ้าใจเฮาหมู่เอามาเฮาก็แฮ่งอยากเทแล้วมันแล้ว
อืม เออ
แม่นล่ะ
อืม
สิสนใจอีสัง
เวียก
มีแต่ว่าโอ๊ยหมู่สิลงแหละ ให้มัน เตรียมกำหนดเวลานะสมมุติว่าหมู่สิลงยัง3-4มื้อบอกไว้ก่อน ข้อย
เจ้าข้าก็บ่เป็นไดดอกบ่แม่นมันบ่อันนั้นหมู่ก็บ่ได้ว่าแนวนั้นแนวนี้ดอกเว้าว่าอันนั้น
มัน
หรือว่าเจ้ามาเพิ่นก็ว่าเจ้าก็ว่าเนาะสิเป็นไดบ่แม่นสิว่าอันนั้นอันนี้บ่มี
ต้อง เอาไว้เฮ็ดแท้ๆก็คือว่าไปหว่างปีกายแหละมัน
เฮายังสิได้เฮ็ดแล้วเติบอันนี้ก็ ເບິດເທົ່ານັ້ນເນາະ ວຽກເນາະ.
ຍັງຫັ້ນແຫຼະ.
ຍັງ ອອກມາ
ເອົາໃບກົບມາປະກອບໄດ້ບັດນີ້ເດີ. ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ອ້າວ
ທາງຊ່ອງ
ຜູ້ໃດ ຢູທູບ ຕິດຕາມບໍ່ ດ້ວຍ
ຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ
ຕິດຕາມໄດ້ ອັນນັ້ນ ກົດແຊ ກົດອັນນັ້ນ
ກົດໄລ ກົດແຊ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈ
ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ເປັນມັນເຊຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມກັບທີມງານເຮົານີ້ເອງນີ້ແລ້ວ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນີ້ແຫຼະ
ກັບຫຍັງດອກ ກໍແບບ
ຊ່າງກັບນັ້ນອັນນີ້ເນາະ.
ປຶກສາກັນເນາະ ນີ້ນາຍບ້ານໃຫຍ່ເດີນີ້
ຫົວໜ້າ ອັນ ນາຍຊ່າງນີ້ ນີ້ຮອງປະທານ
ຮອງປະທານ
ນີ້ເນາະ ອັນ ລູກບ້ານກໍວ່າໄປ. ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເອີຍ ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ເພິ່ນວ່າ ກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ປະຊຸມກັນໜ້ອຍໆເນາະ.